ว้าว สวัสดีจ้า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน แม่ฉันสอนไว้ อุ้ยไม่ใช่ ช่วงนี้เทศกาลนะจ๊ะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ปูเป้ก็จะมาให้ของขวัญ จะมาให้เขาเรียกว่าอะไรนะ โบนัส โอ้ย ไม่ใช่ โบนัสนะฉันได้กับเฮียมาร์ค โอ้ย ฉันได้จากเฟซบุ๊กก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคนละเรื่องจ้า อ๋อ ก็จะให้แต๊ะเอีย แต๊ะเอีย พอดีก็มีพนักงานเป็นร้อยๆ ล้านแสนล้านคนเลยนะจ๊ะ พอดีก็มีรองประธานน่ะ เขาก็ให้แล้ว ให้หมดไปเกือบหมดแล้วนะ ทีนี้พอดีมีสายเข้า ก็เลยโทรให้บอสรุจิรา อินจำนงนะจ๊ะ ก็เลยเอามาแจกให้ลูกน้องต่อ เดี๋ยวบอสขอตัวก่อนนะ กำลังจะทำธุระ ก็เลยต้องใส่ชุดนี้มาดูสิ จริงๆ ฉันจะต้องใส่ชุดแบบเอาซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ มันก็เลยไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินไปนะจ๊ะ โอ้ โอ้ กล่องของขวัญเหลือแค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรนะ โอ้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย จะเป็นอะไรเนี่ย แสดงว่าต้องมีราคาแน่เลย เอ้า เหลือใครเหรอ เอ้า ท่านชื่ออะไรเหรอ อั๊วมีนามชื่อว่า หวังปี้เจ้านะจ๊ะ เจ้านายเจ้าข้า คุณรุจิราจ๋า หวังปี้เจ้าจ้า เอ้า ชื่อหวังปี้เจ้า โอ้ my god รุจิราไม่เคยรู้จักหวังปี้เจ้า เพราะว่ารุจิราก็ไม่ค่อยเข้ามาดูในบริษัทสักเท่าไหร่เนาะ ก็อยู่แต่ขี้คร้าน ไม่ใช่ ขี้คร้านอยู่แต่ในบ้านเนาะ ไม่ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวรุจิราก็จะมอบของขวัญนี้ให้ก็ ไม่รู้สินะ ก็ให้ท่านรองเขาจัดการไป ไม่รู้ในนี้มีอะไรก็ไม่รู้สินะ ก็เดี๋ยวรุจิราก็จะมอบของขวัญนี้ให้ เขาเรียกว่าแต๊ะเอีย ก็ขอให้หวังปี้เจ้ามีแต่ความสุข สนุกสนาน ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อาจ้า โอ้ อั๊วก็มารับแต๊ะเอียกับคุณรุจิรา อั๊วขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจ้า โอ้ อั๊วขอบพระคุณ ขอบพระคุณคุณรุจิรามากๆ เลยนะจ๊ะ โอ้ อะไร ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา โอ้ มันกล่องใหญ่อะ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา อั๊วไม่เคยไล่กล่องใหญ่ขนาดนี้ ตกลงเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันนะเพื่อนๆ